ยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวโลกทุกๆคนครับพบเจอกับผมเช่นเดิมครับติ๊ดหนูบ้านสวนวันนี้อยู่ผมในช่องคนสร้างฝันงานทำมือครับคลิปนี้ก็มาเป็นการสอนทำเครื่องหนังนะครับแต่ว่าจะเป็นการอัปเดตจากชิ้นงานเก่าๆนะซึ่งว่าผมได้รับงานของลูกค้ามานะครับเป็นการทำเนี่ยที่ติดจมูกวัวตรงนี้ที่จะต้องร้อยสายเชือกเข้าไปตรงนี้ฮะลักษณะของชิ้นงานไปจะนะฮะสอดสายเชือกเข้าไปตรงนี้นะฮะและไอเนี่ยไปรัดกับจมูกวัวเพื่อในการบังคับวัวนะซึ่งว่าปัจจุบันมันไม่มีการเจาะจมูกวัวเจาะดังวัวแล้วนะก็เลยต้องใช้ไอ้พวกนี้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะซึ่งว่างานชิ้นนี้เป็นงานออเดอร์ของลูกค้านะครับก็ต้องขอบอกขอบใจนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับที่ให้ความไว้วางใจมอบหมายงานชิ้นนี้ให้ทำนะครับซึ่งก็ต้องขอบอกเข้าใจจริงๆเพราะว่าช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับซึ่งว่างานเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับเป็นทั้งกำลังใจนะครับและเป็นทั้งการสนับสนุนนะครับให้ผมอยู่รอดต่อไปได้และทำคลิปสอนงานเครื่องหนังนะครับสำหรับ น้องๆหนังมือใหม่นะเป็นแนวทางอะไรใหม่ๆนะครับโอเคพอได้มาทำงานลักษณะงานจริงๆเนี่ยครับเราทำจำนวนเยอะและทำหลายๆอันนะเราก็เห็นช่องโหว่ของคลิปเก่าๆที่เราเคยได้ทำไปครับซึ่งว่าวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเทคนิคและวิธีการที่ทำยังไงให้มันง่ายที่สุดนะครับก็สำหรับคนที่ต้องการทำชิ้นงานพวกนี้ครับในจำนวนที่ระดับกลางครับประมาณสัก 20 อัน 30 อันนะเทคนิคที่จะมาแนะนำวันนี้ก็น่าสนใจนะครับเผื่อใครจะเอาไปลองทำดูนะครับโอเคก่อนอื่นชิ้นงานเนี่ยผมได้รับคอมเมนต์มาครับมันมีอยู่2ไซส์นะ ซึ่งไซส์ขนาดสั้นกว่าผมทำใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือไซส์ขนาดยาวขึ้นอีก2เซนนะซึ่งว่าผมก็เลยเหลือเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อที่จะได้แนะนำให้สำหรับคนที่อยากจะทำไปใช้เองนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็เช่นเคยนะครับก็คือกระดาษขัดกระดาษเนี่ยเอาไว้ลอกแบบนะและที่จะต้องใช้เพิ่มกันในวันนี้ก็คือนี่ครับคือไอตัวไฟเบอร์เนี่ยนะขัดไม้ขัดปูนนี่แหละมันจะทำให้งานง่ายขึ้นนะแต่เวลาใช้ก็ต้องระวังนะครับโฟมติดหัวแบบใบกระดาษทรายนะครับ เพื่อในการขัดท้องหนังพวกนี้แหละ ให้มันง่ายขึ้นแล้วมันติดกันครับเพราะว่าวันนี้ผมใช้หนังเป็นหนังที่มันเคลือบผิวนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ขัดผิวมันอ่ะ มันจะทำให้มันชิ้นงานมันไม่ติดกันสนิทและอีกชิ้นหนึ่งครับที่เพิ่มกันในวันนี้ก็คือเนี่ยสีทาขอบ PVC นะครับพวกนี้พอทำงานขายนะครับการจะทิ้งขอบเปลือยอย่างเงี้ยขาวอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่สวยงามครับก็เลยต้องมีการนะฮะใช้ทาขอบ PVC ครับเก็บงานด้านข้างวันนี้หนังที่ผมใช้หนังอยู่2แบบนะครับอันแรกคือผมซื้อหนังผืนนะหนังตัวแปะด้านหน้าพวกนี้อาจจะต้องใช้หนังผืนที่เป็นหนังไม้ชนิดหนึ่งคุณภาพดีสักหน่อยนึงครับ คือเพื่อความสวยงามนะเป็นหนังตระกูลหนังเนื้อนิ่มนะครับผืนเนี่ยมันมิล2ถึงมิล4นะโอเคเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยครับชิ้นงานจะได้ออกมาประมาณนี้นะนี่คือไซส์ที่เพิ่มมาอีก2เซนนะครับสังเกตนะครับว่าครั้งเนี้ยผมใช้เครื่องมืองานช่างเข้ามาด้วยนะครับเป็นตัวใบขัดเนี่ยนะผมใช้ใบขัดเบอร์100นะครับเบอร์100กับเบอร์120สาเหตุที่ต้องใช้ใบขัดในการทำงานเพราะว่าตัวหนังที่ใช้ครับตัวหนังเนี่ยที่ใช้อะเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นผิวมันนะครับหากว่าเราทากาวลงไปแล้วอะในอนาคตกาวมันจะลอกออกมานะก็เลยต้องคัดเอาผิวเคลือบมันออกครับเพื่อให้หนังมันได้ประกบกันได้อย่างสนิทขึ้นครับถ้าเกิดเราไม่คัดผิวเคลือบมันออกนะครับในอนาคตมันอาจจะแยกกันสำหรับการทาขอบนะครับผมทาขอบถึง2รอบนะรอบแรกลงรองพื้นไปก่อนนะครับซึ่งว่ามันจะบางนะรอบที่2ก็ทาเก็บให้มันทั่วนะครับให้มันคมชัดขึ้นนี่คือเทคนิคนะครับสำหรับงานเรียกว่าครุยวัวนี่แหละอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้นะครับผมใช้ตัวนี้ร่องไม้นะครับตัวร่องไม้ครับตัดให้ได้ขนาดกับพอดี ชิ้นงานครับของความยาวของชิ้นงานที่เราจะลงไปนะในการมีร่องไม้เนี่ยจะทำให้เราติดกาวง่ายและทำงานได้ง่ายขึ้นนะลองไปปรับใช้ปรับแต่งกันดูครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเพื่อนฝูงที่ทำงานประเภทนี้ครับจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นส่วนว่าใครที่มีเทคนิคอะไรยังไงอยากจะเพิ่มเติมครับหรือว่าไปค้นหาวิธีอะไรยังไงแล้วมันเพิ่มเติมเรื่องที่มันมีประสิทธิภาพกว่าผมทำก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ครับเพื่อมาแบ่งปันสำหรับพี่น้องเพื่อนฝูงสำหรับช่างหนังมือใหม่ด้วยกันโอเคครับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบอกว่า ไว้ซาลากันแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ